งั้นเดี๋ยวให้คุณแจจุงภาษาไทยกันก่อนดีกว่าไม่ได้มาเมืองไทยนานแล้วน่าจะอยากได้ยินภาษาไทยกันแบบเต็มอิ่มไปเลยนะคะ그러면 태국어로 태국 팬분들에게 인사 부탁드려도 될까요?
สวัสดีครับผมเจจุงครับ ไม่ได้เจอกันนาน
โอ้โอ้처음 듣는 것 같은데요 오늘 이 문장 <laughs> วันนี้จะยังไม่ได้ยินเขาพูดคำนี้เลยนะเก่งมากไม่รู้ว่าแอบไปฝึกมาตอนไหนนะคะแล้วก็จากที่เจบอกไปช่วงเมื่อกี้เนาะตอนต้นนะคะว่าเขาก็รอคอยที่จะเจอแฟนๆมานานถึง3ปีนะคะอยากรู้ว่ามีอะไรอยากจะบอกแฟนๆบ้างหรือเปล่านะคะ태국
아, 그래요?
팬분들이 재중 씨를 3년 넘게 기다려왔잖아요. 태국 팬분들께 하고 싶은 말씀 있으시면
네, 3년 만에 오게 됐어요. 그래서 저도 그래도 이제 외국으로 따지자 보면 그래도 태국에 조금 자주 오는 편에 속하긴 했었는데 그마저도 못 왔던 그 3년이 너무나 저에겐 길게 느껴졌고 하지만 <laughs> 오랜만에 온 만큼 참았던 그런 마음들, <laughs> 외로웠던 마음들을 반대로 이제 즐거움으로 이제 바꿔서 내일 공연 때 여러분들과 정말 행복한 시간 보내고 싶습니다.
เขาก็บอกว่าไม่ได้มาเจอทุกคนเป็นระยะเวลานานมากตั้ง3ปีเลยนะคะแล้วก็ปกติแล้วคุณแจจุงก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่มาเมืองไทยบ่อยมากๆพอไม่ได้มา3ปีก็รู้สึกคิดถึงทุกท่านมากๆนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาอดทนคิดถึงขนาดไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้ที่วันคอนเสิร์ตนะคะจะมาสลับความคิดถึงความเหงาเหล่านั้นนะคะให้เป็นความสุขให้กับแฟนๆชาวไทยทุกๆคนกันเลยนะคะทีนี้เมื่อวานเห็นรูปนะคะมีแฟนๆไปรับที่สนามบินเยอะมากไม่รู้ว่าคุณแจจุงรู้สึกยังไงบ้างนะคะ어제 공항에서도 팬분들이 많이 나갔잖아요. 어떠셨어요, 기분이?
어, 공항에 이제 팬 여러분들이 또 나와주셔가지고 또 아낌없이 이렇게 소리도 질러주시고 이름도 외쳐주시고 그래서 솔직히 너무나 그냥 기뻤어요. <laughs>
เขาบอกว่าแฟนๆไปที่สนามบินกันเยอะมากๆแล้วทุกคนกรี๊ดส่งเสียงแบบเชียร์เขากันไม่กักเลยเรียกชื่อเขานะคะรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ทีนี้เนี่ยสำหรับแฟนๆชาวไทยย้ำกันอีกครั้งว่าที่รอกันมานานถึง3ปีเนี่ยอยากรู้ว่าคุณแจจุงมีอะไรพิเศษพิเศษเตรียมมาให้หรือเปล่าในคอนเสิร์ตวันพรุ่งนี้นะคะ팬분들이 3년 기다렸는데 내일 공연에서는 재중 씨가 무조건 무슨 특별한 거를 준비했을 거라고 생각해요. 좀 스포 좀 살짝 해주신다면.
아무래도 이제 저도 6년 만에 또 한국에서 정규 앨범을 발매했기 때문에 또 한국어로 된 다양한 장르의 곡들을 되게 저도 오랜만에 태국에서 또 부를 수 있는 기회이고 그리고 여러분들과 함께 할 수 있는 시간이기 때문에 그것 자체가 새로운 신곡으로 태국에 찾아왔다라는 것 자체가 저한테는 굉장히 특별한 시간이지 않을까 생각이 듭니다.
ก็คุณแจจุงบอกว่าความพิเศษก็คือหลายๆคนอาจจะรู้กันแล้วนะคะว่าคุณแจจุงเพิ่งออกอัลบั้มใหม่มาซึ่งเป็นอัลบั้มที่ออกที่เกาหลีในรอบ6ปีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ในอัลบั้มเนี่ยมีเพลงที่หลากหลายรูปแบบหลากหลายแนวเพลงมากๆเลยการที่มาได้ร้องเพลงใหม่ๆพวกนี้เนี่ยในคอนเสิร์ตที่ไทยเนี่ยก็เป็นจุดที่พิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับคุณแจจุงเนาะแล้วก็คุณแจจุงก็ไม่ได้มา3ปีแฟนๆก็เหมือนกันก็ต้องไม่ได้ดูคอนเสิร์ตคุณแจจุงมานาน3ปีเหมือนกันอยากรู้ว่าคุณแจจุงเนี่ยอยากให้แฟนๆเนี่ยเตรียมตัวยังไงมาบ้าง 그러면 반대로 태국 팬분들도 3년 넘게 재중 씨 공연 못 봤잖아요. 공연 가실 때 어떻게 준비하고 가시면 좋을지.
<laughs> 그러게요. 제 공연은 일단 여러분들 아시다시피 굉장히 신나는 곡들도 있고 또 그렇지 않은 곡들도 있는데 결국에는 여러분들 같이 함성도 지르고 같이 손도 흔들고 또 여러분들이 마음껏 뛰어노셔야 되기 때문에 체력 <laughs> 그리고 식사 꼭 챙겨 드시고 오시면 좋지 않을까요? 네.
คุณแจจุงก็บอกว่าอย่างที่ทุกคนจะทราบกันดีว่าเพลงของเขาเนี่ยจะมีทั้งเพลงที่ออกแนวแบบมันๆสุดเหวี่ยงไปเลยกับเพลงที่อาจจะแบบนิ่งๆช้าๆบ้างนะคะแต่ว่าสิ่งที่อยากให้ทุกคนทำกันก็คือให้มาสนุกด้วยกันมากระโดดตะโกนเสียงเชียร์ไปด้วยกันเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนเตรียมร่างกายมาให้ดีเตรียมแรงมาให้เต็มที่แล้วก็ทานข้าวมาด้วยนะคะจะได้มีแรงมาสนุกด้วยกันเนาะแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เขาก็พูดไปแล้วนิดนึงเราก็ทราบกันดีว่าคุณแจจุงเนี่ยมาเมืองไทยบ่อยมากๆอยากรู้ว่าชอบไปเที่ยวที่ไหนในเมืองไทยบ้าง 아까도 말씀하셨던 것처럼 태국 정말 자주 오시잖아요. 어디 가는 거 제일 좋아하세요? 장소?
전 사실 어딜 가고 싶다라는 것보다 전 이번에 솔직히 태국에 도착해서 공항을 한번 밟아봤고 앞에서 차로 이동 또 차에 있었고 또 호텔 땅을 계속 밟고 있었고 또 지금 이렇게 현장에 나와 있는데 한 번도 외출을 하지 못했기 때문에 지금은 사실 이 근처의 시내만 나가도 굉장히 <laughs> 즐거울 것 같아요. 네.
คุณแจจุงบอกว่าตั้งแต่สนามบินจนขึ้นรถมาไปโรงแรมจากโรงแรมมาสถานที่แถลงข่าวในวันนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะนอกจากตารางงานอย่างเงี้ยที่พี่ๆก็เห็นกันทุกวันนี้นะคะเพราะว่าแบบสถานการณ์ต่างๆทำให้ยังออกไปไหนไม่ได้ด้วยเนาะเขาบอกว่าตอนนี้แค่มองไปรอบๆเมืองตอนนี้ก็แฮปปี้มากๆแล้วที่จะได้เห็นนะคะ그러면 다음에 넉넉하게 시간을 가지고คราวหน้าให้มานานๆกว่านี้ดีไหมคะ
저는 사실 태국에 올 때마다 이렇게 몰래 몰래 밖에 나가서 이제 시장도 가서 로컬 음식들도 사 먹고 사람 구경하고, 네, 너무 재밌었거든요. 지금까지는 되게 잘 그렇게 보냈는데 이번에 오랜만인데도 시간이 너무 타이트해서 좀 되게 굉장히 안타깝게 생각하고요. 다음에는 정말 길게 시간 잡고 꼭 오도록 하겠습니다.
คุณแจจุงบอกว่าที่จริงแล้วคราวก่อนๆเวลามาเมืองไทยเนี่ยจะแอบออกไปนอกโรงแรมไปแบบว่าตลาดกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบว่าไปทานอาหารอร่อยๆไปดูผู้คนนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆแต่ว่าคราวนี้อย่างที่บอกไปว่า schedule มันค่อนข้างสั้นนิดนึงเดี๋ยวคราวหน้าจะเตรียมเวลามาเยอะๆนะคะจะได้ไปเที่ยวเมืองไทยอย่างเต็มที่เลยนะคะเอาล่ะค่ะมาเมืองไทยทั้งทีจะขาดเรื่องอาหารไปก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ태국에오셨는데음식도빠질수없죠เมื่อวานพี่เห็นกันไหมคะเจแอบเห็นว่าเขาอะเอาปลาหมึกแผ่นเราไม่พูดแบรนด์เนาะจิ้มลงไปในโซดาแล้วแบบใน Twitter คือแบบวุ่นวาย <laughs> ทุกคนแบบว่าตื่นเต้นมากซึ่งเจอะเพิ่งรู้ครั้งแรกในชีวิตพี่ๆว่ามันทำอย่างนั้นได้ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะลองมาถามเขาดู제가 어제 트위터에서 올려주신 사진을 봤거든요. 쥐포를 탄산수에다가 찍어 드시는 거 팬분들이 딱 태국 스타일이라고 난리 났어요. 근데 저는 처음 알았어요.
아, 처음 알았어요?
เขาถามว่าเจเพิ่งรู้ครั้งแรกเหรอ네 처음 알았어요
저도 어제 처음 알았어요.
เขาบอกว่าเมื่อวานเพิ่งรู้ครั้งแรกเหมือนกันตอนแรกเจก็รู้เขารู้มานานแล้วนะ어떻게
<laughs>
알게 되셨어요รู้ได้ยังไงอยากรู้ว่าทราบได้ยังไง
태국에 살고 있는 제 친구가 있어요. 근데 그 친구가 이제 어머니가 이제 일본 분이시고 이제 아버지가 태국 분이셔가지고 혼혈이거든요. 근데 그래서 일본에서 친해진 친구인데 이제 태국에 와서 이제 만나게 됐어요. 그래서 그 친구가 어제 그 친구랑 둘이 시간을 보냈는데 알려주더라고요. 차갑게 해서 먹으면 맛있다. 네.
คุณแจจุงบอกว่าคือพอดีเมื่อวานเนี่ยได้เจอกับเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนลูกครึ่งคุณแม่เป็นญี่ปุ่นแล้วก็คุณพ่อเป็นคนไทยเพื่อนคนนั้นเนี่ยมาแล้วก็แบบเหมือนมา hang out ด้วยกันแล้วเพื่อนก็เหมือนบอกทิปมาว่าถ้าเกิดว่าเราเอาปลาหมึกแผ่นเนี่ยไปจิ้มในแบบน้ำเย็นๆเนี่ยมันจะอร่อยขึ้นแบบมันน่าจะกรอบขึ้นใช่ไหมอันนี้ที่เคยได้ยินมา약간바삭바삭하는느낌그런거죠
냉동실에 넣어놨다가 꺼내 먹는 느낌? 근데 얼음물에 한 3초만 담가도 바로 딱딱해지더라고요.
เขาบอกว่าอารมณ์ feel เหมือนเอาออกมาจากตู้ freeze เลยแต่ว่าแค่เอาแช่ลงไปในน้ำเย็นแค่3วินาทีก็คืออร่อยแล้วอันนี้คือแบบเป็น expert แล้วนะ전문가세요 지금 ทีนี้เรื่องทานอาหารก็ถามไปแล้วอยากรู้เมนูบ้างนิดนึงแล้วกันเนาะ그러면 쥐포 말고 <laughs> 태국에 오면 꼭 드셔야 할 음식들이 있을까요?
저는 태국에 와서 음식으로 실패한 적이 한 번도 없었던 것 같아요. 그래서 사실 뭐든 다 잘 먹거든요. 근데 딱 하나 진짜 똠양꿍 자체는 외국에서 사 먹는 그 느낌이 <laughs> 그 태국에서 먹는 맛이 안 느껴져요. 그래서 태국에 오면 무조건 똠양꿍을 먹어야 되고요. 그리고 너무 좋은 게 <laughs> 태국 음식도 맛있는데 태국에서 파는 한국 음식도 맛있고요. 희한하게 굉장히 다들 요리를 잘 하시더라고요. <laughs> 네.
คุณแจจุงบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยทุกครั้งที่มาไทยแล้วได้ทานอาหารไทยเนี่ยไม่มีเมนูไหนที่เคยทำให้เขาผิดหวังเลยอร่อยทุกเมนูแต่ว่ามีเมนูหนึ่งที่รู้สึกว่าพิเศษที่สุดก็คือต้มยำกุ้งเพราะว่าต้มยำกุ้งที่ไปซื้อที่ประเทศอื่นเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่ไทยเลยมันแตกต่างกันมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษมากๆแล้วเขาก็รู้สึกแปลกใจก็คืออาหารเกาหลีในไทยเขางงว่าทำไมอาหารเกาหลีในไทยมันอร่อยจังเลยทำไมคนไทยทำอาหารเก่งกันขนาดนี้นะคะอันนี้ก็เจ๊ก็เห็นด้วยนะ저도동의 하 는부분입니다
근 데 네, 태국은 뭔가 정말 다 맛있어서 항상 태국에 잠깐 짧게 있어도 좀 살이 쪄서 가는 것 같아요.
아니에요.
어제도 도착해서 일단 두 끼를 넘게 먹긴 했지만 오늘도 또 태국 음식 먹긴 했거든요. 근데 먹어도 먹어도 이게 배가 잘 안 차는? 그래서 계속 너무 맛있어가지고 살이 좀 찌는 게 단점이긴 해요. <laughs>
คุณแจจุงบอกว่าทุกครั้งที่มาไทยอาจจะมาครั้งละสั้นๆนะคะแต่ว่ามาทีไรเนี่ยกินไม่หยุดเลยอาหารไทยเนี่ยหยุดกินไม่ได้เลยเขาบอกว่าเมื่อวานก็กินไป2มื้อแล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะกินอาหารไทยอีกเขาบอกว่ามาทีไรน้ำหนักขึ้นทุกทีเลยไม่รู้ทำไมนะคะ아닙니다 아닙니다ไม่นะแต่ว่าไม่เนาะยังไม่น้ำหนักไม่ขึ้นนะคะยังหล่ออยู่นะทีนี้เนี่ยที่เที่ยวพูดไปแล้วอาหารพูดไปแล้วอีกอย่างหนึ่งที่มาเมืองไทยขาดไปไม่ได้เลยก็คือเรื่องภาษาใช่ไหมคะวันนี้เจก็มีเตรียมคำฮิตในเมืองไทยมาสอนให้คุณแจจุงสักนิดนึงเผื่อพรุ่งนี้คุณแจจุงได้เอาไปใช้กับแฟนๆนะคะที่เวนิวเนาะ아까뭐 여행도 이야기했고 언어도 했는데 이제 남은 게 는 언어죠. 내일 공연장에서 쓰실 수 있게끔 제가 유행어를 조금 준비했어요.
네.
อยากถามก่อนว่าพร้อมไหม준비되셨죠?
네.
อันแรกเลยนะคะแฟนๆชาวไทยน่ารักเกินปุยมุ้ย태국 팬들이 너무 귀여운 거 아니냐 이 느낌이에요. เพราะฉะนั้นถ้าพูดนี้ต้องแบบแบ๊วๆหน่อยไหมคะพี่ๆ애교 있게 좀 살짝แฟนๆชาวไทย
แฟนๆชาวไทย
น่ารักเกินปุยมุ้ย
น่ารักเกินปุยมุ้ย
아 맞습니다.
น่ารักเกินปุยมุ้ย
พูดชัดเนาะพี่ๆพูดชัดไหม발음 너무 정확하세요.
아, 정말요?
네.
태국어 공부해야 되나? <laughs>
เขาบอกเขาต้องพูดไปได้คำเนี้ย귀엽게 한 번만 더 해주시면 팬분들이
한 번 다시.
แฟนๆชาวไทยน่ารักเกินปุยมุ้ย
แฟนๆชาวไทยน่ารักกันปุยมุย
โอ้น่ารักมากเลยคุณแจจุงก็น่ารักมากนะไม่ใช่แค่แฟนชาวไทยนะคะ 태국 팬들뿐만 아니라 재중님도 되게 귀여우세요.
태국어가 되게 귀여운 것 같아요.
그렇죠? คุณแจจุงบอกว่าภาษาไทยน่ารักมากเลยมีความแบ๊วๆนะคะ
네. 너무 귀여워. 어떡하지?
ก็บอกว่าน่ารักมากเลยลองให้เขาลองเรียนดูดีไหมคะ 한번 배워보실래요? 나중에 진짜로 배워보실래요? 나중에
어때요?
태국어
어때요?
좋아요.
좋아요? 어려워요?
<laughs> เขาถามว่ายากไหม 태국 사람 물어보면은 어렵지 않다고 할 거 예 요.
네, 태 국 이 글씨가 되게 어렵잖아요.
เขาบอกว่าตัวอักษรไทยอะยากมากดูท่าทางยากมาก
제 태국 친구한테 그 글씨를 빨리 쓸 수 있냐고 직접 써보라고 했거든요. 빨리 못 쓴대요, 본인도.
เขาบอกว่าเขาเคยถามเพื่อนๆเขาเหมือนกันว่าสามารถแบบจะเรียนภาษาไทยเขียนให้ได้เร็วๆได้ไหมเพื่อนก็บอกว่าไม่ได้เหมือนกันแต่เพราะมันมีเยอะมากนะ왜냐면 글자가 너무 많아요. 글자 수가. 맞죠? 하나 더 준비해봤습니다.
네.
두 번째 거는 대박이다인데จึ้งมากแม่จึ้ง
찡 마메
มากมากแม่네
마 마메
มาก
막 매
네 จึ้งมากแม่
찡 막 매
เอาชูนิ้วด้วยได้ไหมคะ따봉과 함께 <laughs> เป็นคนขี้อายแล้ว쑥스러움이 많으신 것 같은데
찡 막매.
พี่ๆต้องตบมือให้เราไหมน่ารักขนาดเนี้ยจึ้งขนาดเนี้ย박수 한 번 너무 대박이니까 <laughs> 너무 잘하셨어요. หวังว่าคุณแจจุงจะได้เอาไปใช้ในคอนเสิร์ตพรุ่งนี้เพราะว่ารับรองว่าแฟนๆกรี๊ดกร๊าดแน่นอน내일 공연장에서 꼭 서보시도록 하겠습니다.
내일 공연장에서
예.
꼭 써보도록 하겠습니다.
<laughs> เดี๋ยวเขาบอกว่าจะเอาไปใช้แน่นอนนะคะ 무조건 반응이 난리 날 거예요. 제가 장담합니다. <laughs> ยืนยันเลยนะคะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่อยากจะเรียกว่าสารภาพแล้วกันว่าตั้งแต่ตอนเริ่มงานจนมาถึงตอนนี้นะคะ มีอย่างหนึ่งที่เจคิดในใจมาตลอดเลยว่าทำไมเขาหล่อจังเลยอะคะทุกคน 제가 진행하면서 계속 머릿속에서 생각나는 거 하나 있는데 왜 이렇게 잘생기셨어요? คือเจอะได้ยินมาว่าแฟนๆชาวไทยอะชอบเรียกเขาว่า visual shock ใช่ไหมตอนแรกก็แบบคือยังไงพอเห็นครั้งแรกรู้เลยว่าคืออะไร이러니까 다들 왜 비쇼 비쇼 하는지 제가 알게 됐더라고요.
아, 너무 부끄러워요, 정말.
เขาบอกว่าเขินมากเลยตายแล้วไม่แกล้งไม่แกล้งแล้วทีเนี้ย
네.
<laughs> อยากรู้นิดนึงว่าใบหน้าของเขาที่แบบไม่เปลี่ยนไปเลยขนาดเนี้ยมันมีความลับอะไรเพื่อสาธารณประโยชน์ของทุกๆคนที่จะได้รับรู้ไปในวันนี้ด้วยกันนะคะ그러면 제가 대표로 공익을 위해서 재중님의 피부 팁 좀 알아보려고 하는데 좀 공유해 주실 수 있어요?
어 사실 저는 지금까지 뭐 관리 뭐 이런 거다 저도 관리 한 달에 한 번? 두 달에 한 번 뭐 이렇게 받거든요.
เขาบอกว่าที่จริงแล้วปกติอะแบบว่าเหมือนไปแบบเหมือนคลินิกไปแผนกผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยที่จริงแล้วไปไม่บ่อยไปแค่เดือนละครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็คือ <laughs> เกิดมาก็หล่ออย่างนี้เลยทุกคน타고나신 피부인가요?
아 근데 저도 피부 안 좋을 때가 있을 거 아니에요. 그때 보면은 어느 순간 제가 스트레스를 받고 있을 때 가장 피부가 안 좋더라고요. 그래서 스트레스 안 받고 즐겁고 행복하게 지내는 게 가장, 네, 좋은 방법이지 않을까.
โอ้โฮทุกคนคือเขาบอกว่ามันมีช่วงที่เขาผิวไม่ดีเหมือนกันก็คือช่วงที่เขาแบบเครียดมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นวิธีที่เขาคิดว่าดีที่สุดก็คือทุกคนห้ามเครียดทุกคน happy เมื่อไหร่ผิวทุกคนก็จะเป็นแบบคุณแจจุงนะคะ그러면 행복만 하신다면은 재중님의 피부를 가질 수 있습니다.
그럼요.
เทว่าไม่ใช่นะ이게 아닌 것 같아요. 제가 เป็นความหล่อพิเศษของเขานะคะ เมื่อกี้เราพูดคุยเรื่องแบบส่วนตัวกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องผลงานกันบ้างดีกว่าล่าสุดนี้คุณแจจุงก็ได้ออกอัลบั้มใหม่มาด้วยนะคะชื่อว่าบอนจีนต้องขอแสดงความยินดีด้วยก่อนเลยนะคะ최근에 새 앨범 발매하셨잖아요. 너무 축하드립니다.
아, 감 사합니다.
본진. อยากรู้เหมือนกันว่าจะได้ยินเพลงในอัลบั้มบอนจีนเนี่ยที่คอนเสิร์ตบ้างหรือเปล่า본진에서 수록된 곡들을 공연에서는 들을 수 있을까요?
네, 물론이죠. 신곡들은 당연히 부를 예정이고요. <laughs> 그리고 또 신곡들 말고도 이제 예전에 여러분들이 아주 좋아해 주셨던 뭐 곡들까지 해서 굉장히 다양한 장르로 아마 이루어지는, 네, 콘서트가 될 예정입니다.
แน่นอนว่าเพลงใหม่ที่อยู่ในอัลบั้มบอนจีนนะคะจะได้ฟังอย่างแน่นอนแล้วก็เพลงเก่าๆที่แฟนๆชอบกันเนี่ยก็แน่นอนว่ามีด้วยนะคะแบบมีหลากหลายแนวเพลงเลยรับรองว่าทุกคนชอบกันแน่นอนนะคะพรุ่งนี้จะต้องไปฟังกันเนาะนอกจากผลงานเพลงแล้วเนี่ยพวกเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าคุณแจจุงเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านมากอยากจะรู้ว่าด้านอื่นๆแขนงอื่นๆเนี่ยจะได้ชมกันบ้างหรือเปล่านะคะ음악 외에도 재중님이 약간 다재다능하시잖아요. 음악 말고는 다른 분야의 작품들을 기대해도 될까요?
네, 음악 말고도 여러 가지 도전을 하는 것들을 참 좋아하기 때문에 하지만 이제 내년 또 이번 공연이 끝나면 또 다음 공연이 있고 또 그 다음 공연이 끝나면 또 아시아에 계신 또 팬 여러분들께 또 인사를 하러 또 찾아가야 되는 시간이 또 있을 것 같아요. 그래서 그때 내년 일단 초순까지는 아마 가수로서 <laughs> 열심히 활동할 것 같고 그 이후에 또 새로운 모습으로 또 인사드리도록 하겠습니다.
คุณแจจุงบอกว่าก็พร้อมจะลองทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้จนถึงประมาณช่วงต้นปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นในฐานะของนักร้องก่อนจะมีแต่คอนเสิร์ตนะคะได้มาทักทายแฟนๆเอเชียอีกครั้งแน่ๆนะคะทุกคนรอกันได้เลยส่วนหลังจากนั้นเนี่ยก็ฝากทุกคนช่วยรอติดตามด้วยว่าจะกลับมาในฐานะอะไรยังไงบ้างเนาะวันนี้เราก็หอมปากหอมคอนะคะพี่ๆเดี๋ยวยังไงให้คุณแจจุงเนี่ยฝากแฟนๆชาวไทยนิดนึงที่รักแล้วก็ติดตามคุณแจจุงมาอย่างยาวนานนะคะ 어느새 마지막 질문입니다. 네, 마지막으로 재중 씨를 계속 응원해주고 사랑해주시는 팬분들한테 한 번 더 네, 해주세요.
네, 오늘 이렇게 또 많이 와주셔서 진심으로 감사드리고요. 그렇습니다. <laughs> 저도 태국에 좀 오랜만에 오다 보니까 굉장히 들떠 있었는데 어제 오늘 또 비가 조금씩 내리더라고요. 내일은 비가 꼭 안 왔으면 좋겠지만 혹여라도 내일 공연장 오실 때 비 올 수도 있으니까 이렇게 우산 잘 챙겨서 <laughs> 오시고 또 재밌게 신나게 또 노셔야 되니까 식사 잘 챙겨서 <laughs> 챙겨 드시고 오시면 좋을 것 같고 내일 정말 최고로 즐거운 시간, 행복한 시간 보내고 싶네요. 잘 부탁드리겠습니다.
ก็ก่อนอื่นเลยขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่มากันเยอะขนาดนี้ในวันนี้นะคะแล้วก็ได้มาไทยในรอบหลายปีเลยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็เมื่อวานตอนเย็นก็ฝนตกด้วยหวังว่าพรุ่งนี้เนี่ยฝนจะไม่ตกแล้วก็แฟนๆชาวไทยพรุ่งนี้ระหว่างทางที่ไปคอนเสิร์ตนะคะอย่าลืมพกร่มกันด้วยเมื่อกี้เขาทำท่าร่มเนาะพกร่มมาด้วยจะได้ไม่เปียกนะคะแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากๆก็คืออย่าลืมทานข้าวมาด้วยแล้วหวังว่าพวกเราจะมาสนุกด้วยกันที่คอนเสิร์ตนะคะแล้วเขาก็ขอฝากตัวกับทุกๆท่านอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะทีนี้เราก็พูดกันไปพอหอมปากหอมคอแล้วเนาะได้เห็นความ professional ความน่ารักของคุณแจจุงแล้วก็ได้รับ energy ดีๆ positive ไปจากคุณแจจุงด้วยนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณแจจุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ오늘 재중님의 프로페셔널함과 귀여움까지 그리고 긍정적인 에너지를 많이 많이들 받으시고 가시는 것 같습니다.
감사합니다. <laughs>
<laughs> ก็ทีนี้ถึงคิวพี่ๆถ่ายรูปแล้วเมื่อกี้ก็ถ่ายกันอยู่แล้วเดี๋ยวคราวนี้ให้เขายืนคนเดียวแบบหล่อๆเลยนะคะ이제 포토타임 가져볼까 하는데
네.
저희가 서가지고 여기서เอาจากทางซ้ายก่อนดีไหมคะ오른 왼쪽부터 갈까요? จากซ้ายก่อนนะคะอยากได้โพสอะไรพี่ๆตะโกนได้เลยนะคะเดี๋ยวเจแปลให้นะคะอ๋อตรงกลางบ้างนะคะ 가운데 가겠습니다. 뭐 적으셨어요? มีโน้ตไว้เหรอคะโอ้ย아이고 들켰네요 จับได้หมดแล้ว เป็นตรงตัว 왜요? เป็นอะไรคะยังเห็นอยู่เหรอคะเขาบอกว่าเป็นแบบว่าโน้ตแอบโกงนิดนึง <laughs> โอ้ลบไม่ออกน่ารักเนาะพี่ๆ괜찮아요 너무 귀여워요 가운데 가운데 ตรงกลางบ้างนะคะด้านขวาบ้างนะคะ 오른쪽 가겠습니다. 그리고 마지막으로 가운데 사와띠 카포즈 부탁드리겠습니다. 타와이บ้างนะคะค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะ너무 감사합니다. พี่ๆขอเสียงปรบมือให้กับคุณแจจุงอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมคะ박수 한 번 더เดี๋ยวหลังจากนี้คุณแจจุงมีอีเวนต์ต่ออีกนะคะเป็นอีเวนต์ fansign แล้วก็อีเวนต์ hand card ก็เลยเดี๋ยวจะต้องขออนุญาตให้คุณแจจุงเนี่ยลงไปพักสักนิดนึงนะคะ이따가 이벤트도 많이 남고 있잖아요. 팬사인회 그리고 hand card. 그래서 재중님 조금 쉴 수 있게끔 보내드리겠습니다.
알겠습니다. 이따 뵙도록 하겠습니다.
เดี๋ยวเจอกันนะคะ오늘 너무 감사드립 니 다
네, 감사합니다. ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
감사합니 다.